สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์พามานานะคะ ในช่วงฤดูน้ำหลากค่ะ ฝนตกติดต่อกันประมาณ สามสี่ วันแล้วค่ะ ตอนนี้ได้น้ำเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำที่ลำห้วยข้างสระข้างนาครูทัศน์นี่ค่ะ นี่นี่นี่นะคะ น้ำอ่าปริมขอบเลยค่ะ นี่ นี่ขอบคัน อ่าคันคู นาระหว่างอ่านาครูทัศน์กับอ่า ริมห้วยนะคะนี่นะคะ น้ำเยอะมากเลย อ่าตอนนี้น้ำล้นนะคะ ฝายไปทางนู้นแล้วนะคะ นู้นทางนู้นนะคะ น้ำล้นฝายแล้ว นี่ค่ะ ฝายนา นะคะ ตอนนี้น้ำล้นแล้วนะคะ นี่ น้ำล้นแล้วก็มีการดักปลาค่ะ ดักปลาที่ <laughs> ล้มเอง เมื่อกี้เกิดอุบิเหตุค่ะลื่น นี่ค่ะ นี่การ เอ่อ เอาปลา ที่ลงไปตามน้ำค่ะ ช่วงนี้น้ำหลาก ปลาก็จะไปตามน้ำเพื่อไปหาที่ ที่ไข่วางไข่นะคะ นี่ ก็ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วล่ะค่ะ ก็ติดเห็นปลาซิวปลาสร้อยอยู่นิดนึงนี่ค่ะนี่ วิธีหากินของบ้านๆเรานะคะ เมื่อฤดูน้ำหลากก็จะเป็นลอบเป็นไซเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นโตงเป็นผ้าแยงอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะโอ้ลำธาร นี่ค่ะ ก็มาดูน้ำที่นาครูทัศน์บ้างค่ะ นี่ เยอะเลยค่ะ ตรงนี้ ครูทัศน์จะมีท่อนะคะ ท่อระหว่างนะคะ นี่วางท่อเพื่อเอา น้ำจากลำห้วยเข้ามาที่นาค่ะ นี่นะคะ ก็โอเคค่ะนี่หลังจากที่ตัดข้าวไปพอน้ำมาค่ะ ก็เราก็จะเห็นแต่ต้นข้าวค่ะชื่นใจค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะคะ ถ้าน้ำมาอีกสงสัยล้นเข้านาแท้ๆเลย นี่ค่ะ มองไปแต่ก่อนเห็นแต่ต้นหญ้า ตอนนี้เห็นแต่ยอดข้าวแล้วค่ะ ริมห้วยลำธาร อากาศก็ครึ้มๆค่ะ เหมือนก็ฝนจะตกมาอีกละ เดี๋ยวมาเดินชมทุ่งชมนากับครูทัศน์กันนะคะ ใครเคยมีไร่มีนาอยู่ตาม บ้านนอกอาจจะไปอยู่ ในกรุงหรือ ต่าง เมืองต่างประเทศนะคะ ก็คงจะคิดถึงบรรยากาศทุ่งนาเรานะคะ นี่ค่ะ ในลำคลองก็จะมีพวกเอ่อ กระเฉดนะคะ กระเฉดนะ แล้วก็ผักบุ้งแดงค่ะเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมี บัวสายอยู่ค่ะ แต่ก็มีนิดนึง ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่ปล่อย เอาน้ำจาก ห้วยของครูทัศน์อีกทางหนึ่งค่ะนี่ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทั้งน้ำทั้งปลาจาก คลองมาเลยค่ะนี่ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาน้ำลดนะคะ เราจะมีพวกปลาธรรมชาติเยอะมาก ตอนนี้อาจจะมีหญ้าหน่อยเพราะว่า เจอช่วงที่เราตัดแล้ว ฝนไม่มาค่ะ ฝนมาไม่ทัน ถ้าฝนมาทันอ่ะหญ้าจะขึ้นไม่ทันเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ โอ้โห ยอดผักบุ้งค่ะนู้นมีแต่สวยๆเลย นี่ก็จะเป็นนาป้าติ๋วตัดไปเหมือนกันค่ะ ตัดหญ้าเหมือนกัน ก็กล้วยตอนนี้ก็ ขึ้นยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่ได้ไม่มีปุ๋ยใส่นะคะ เพราะเป็นเราเรา ปลูกกล้วย ริมฝั่งที่เอาดินจาก การขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมาค่ะ ตอนนี้คลองไส้ไก่ก็มีน้ำเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนปรอยๆค่ะ มาทีไรสุขใจทุกทีค่ะ ความเป็นลูกชาวนา ความเป็น ที่เติบโตมากับท้องไร่ท้องนา ได้มาเห็นได้มาดูก็รู้สึกมีความสุขแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็นี่ เห็นไหมคะอ่า มันที่ป้ายูนเอามาปลูกค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วค่ะนี่ อ่าสวยเลยค่ะ พอโดนฝน อ่าเดี๋ยวก็ได้กินกันละ นะคะ ปลูกแซมอยู่ตรงนี้ อืม ค่ะ นี่ก็เอามะพร้าวมาปลูกค่ะ เดี๋ยวคงได้เอาลงมาปลูกอีกนะ มะพร้าว ปลูกไปประมาณ อ่าในแนวนี้อยู่ประมาณแปดต้นละ แปดเก้าต้นแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆค่ะ คอยดูว่าเขาจะ อ่า จะเต็มขนาดไหน พอเต็มแล้วเขาจะล้นไปฝั่งนู้นค่ะ ไปนาป้าปุง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตนะคะ ช่วงนาหน้าฝนค่ะ ว่าเวลาฝนตกชุกๆนาเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำข้าวก็จะเขียว อ่า เป็นกอนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกก็เขียวชอุ่ม ชื่นตาชื่นใจค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย